ซื้อมาแล้ว3 ปีแต่ไม่เคยใส่เพิ่งใส่วันนี้วันแรก
อ๋อเหรอคะ ใส่ได้สองด้านหรือเปล่าคะ
ใส่ได้สองด้าน
ใช่ไหมแล้วนะ
โอ้โหนี่เก่งมากเลยเนี่ย ถ้าจะเอาให้ชัดๆเลยนะว่าอยู่กับทหารชัดๆเลยเอาด้านนี้ออก <laughs> ฮะถ้าจะบอกว่าการเมืองนิดๆก็เอาข้างนี้ออก
อ่า ชัดเจน
ฉะนั้นเนี่ยจะเดินไปไหนสบายจะลงจากรถดูได้ควรจะเอาด้านไหนออก
เออหนูชอบก็ตรงนี้
เฮ้ยแพดอน น็อกนะน็อก ครับ เสร็จ แพดอน เห็นไหมมีทั้ง